สวัสดีค่ะ ขณะนี้กำลังจะเดินทางไปงานลูกไรอัลนะคะ มาถึงหมู่บ้านพี่ลินแล้วค่ะกำลังรอพี่ลินอยู่นะคะ วันนี้ลูกไรอัลมีงานแสดงที่เซ็นทรัลอีกแล้วค่ะ เซ็นทรัลมหาชัยนะคะ งานมหาชัย Coconut Festival 2024 นะคะ วันนี้จัดที่ลานกิจกรรมชั้น1เซ็นทรัลมหาชัย ก็คือสมุทรสาครนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าใครว่างนะคะ ไปบันทึกความทรงจำงานลูกไรอัลไปด้วยกันค่ะ ลูกไรอัลแสดงเวลาบ่าย 2ค่ะ โดยประมาณนะคะ เดี๋ยวถ้าหากว่าไปถึงก็จะได้ไลฟ์สดบรรยากาศ ถ้าเกิดว่าสัญญาณมีนะคะ บางทีเมื่อวานนี้พยายามที่จะไลฟ์สด มันไม่ได้ค่ะ สัญญาณไม่มี ก็ออกกระแอกเหลือเกินนะคะ แล้วก็ไปช้าด้วย เมื่อวานนี้ไปถึง6 โมงแล้วมั้งคะ เกือบ6 โมงเลยทีเดียว แล้วไรอัลน่ะมา6 โมงครึ่ง พอ6 โมงครึ่งปุ๊บ ต้องไปถ่ายกันที่ชั้น 84 ค่ะ ก็ถ่ายเยอะอยู่ค่ะ แต่ว่ามันเหมือนถ่ายถ่ายหยุดหยุดถ่ายถ่ายหยุดหยุดอ่ะ ก็เลยยังไม่ได้เอามาเรียงร้อยกันนะคะ อาจจะได้ลงย้อนหลังทีหลัง เดี๋ยวค่อยลงให้ดูนะคะ ที่ชั้น 84 เมื่อวานก็มีฝนตกเล็กน้อย ลูกไรอัลก็น่าจะมีความชื้นๆอยู่ เพราะว่าช่วงที่หมุนไป <laughs> ละอองฝนมาพอดีเลยนะคะสำหรับวันนี้บ่าย 2นะคะ เซ็นทรัลมหาชัยค่ะ ถ้าเกิดใครว่างไปบันทึกความทรงจำไปด้วยกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่Mam ChanNaL ค่ะ ดูว่าถ้าเกิดไลฟ์สดได้เดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ชมบรรยากาศนะคะ แล้วก็เก็บบรรยากาศของแม่ๆ แล้วก็คอนเสิร์ตวันนี้มาให้ชมกันนะคะ